กลับมาตั้งวงคุยกันในช่วงสุดท้ายนะครับเมื่อสักครู่กำลังเข้มข้นเรื่องของความเป็นย่านนะแล้วก็ย่านการค้าในกรุงเทพมหานคร มีอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่น่าจะเป็นประเด็นที่สำคัญในการพัฒนาในรูปแบบของ เมืองนะครับก็จะมีคนมามองว่าในย่านการค้าบางย่านเนี่ยมันมีความทรุดโทรมมีความไม่พัฒนาทางด้านสุขอนามัยแล้วก็จะมีหน่วยงานของรัฐอยากที่จะเอื้อมมือเข้ามานะครับที่จะมาพัฒนาไม่ว่าจะเป็นสำนักหลายสำนักนะฮะแล้วก็เรื่องของเจ้าของพื้นที่อยากจะรื้อตลาดยังไงคุณสมชัยถ้ามองในตรงจุดนี้นะครับในการอนุรักษ์ ย่านการค้าเก่าแก่นี้มันควรจะเป็นไปในทิศทางไหนฮะ
ผมว่านี่น่าเป็นปัญหาที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ เพราะว่าพอตอนนี้อย่างกรณีอย่างในเยาวราชเนี่ยคนนึกว่าเอ้ยพื้นที่มันมีคุณค่ามันทำการค้าได้ มันมีมูลค่ามาก แล้วคิดว่ามีพื้นที่แปลงใหญ่ๆที่อยากจะมารื้อแล้วสร้างใหม่ทั้งหมดเลยเนี่ย
อืม
ผมมักจะพูดถึงเรื่องนี้เสมอว่าจริงๆอยากให้เขาดูว่ากำลังจะเสียอะไรไปอย่างหลายสายส่วนที่กำลังไปเป็นปัญหาอยู่อย่างนี้นะครับ มันจะเป็นสิ่งที่มันจะเสียไปเนี่ยมันข้ามเป็นวัฒนธรรมมันเป็นศิลปะ อย่างกรณีของตลาดบางแห่งที่กำลังจะรื้อนะครับ มันเหลือร้านคนที่ทำหัวสิงโตคนสุดท้ายที่เหลืออยู่
อืม
ชุดงิ้วที่ปักเป็นเลื่อมต้องบอกก่อนว่าชุดงิ้วทำไมปักเลื่อมแปลกเพราะว่ายุคนี้เนี่ย ที่เมืองจีนเนี่ย เขาใช้ปักดิ้นทอง แต่บ้านเราเนี่ยใช้เลื่อมอยู่ ซึ่งยังเหลืออยู่เนี่ยก็เหลืออยู่ที่เนี้ยก็กำลังจะโดนตลาดตัวนี้รื้อไปด้วยใช่ไหมครับ
อืม
แล้ว เคยคุยกับทีมที่เข้ามา ก็ ยอมรับว่าเวลาคุณจำบางครั้งสุดในแง่ธุรกิจนะคุณจำเป็นต้องรื้อแต่คุณอยากให้คุณคิดถึงแง่วัฒนธรรมของศิลปะเนี่ยที่มันกำลังจะสูญเสียไปเนี่ย ให้คิดตรงนี้ไปด้วยว่ากำลังจะเสียอะไรไป หรืออย่างน้อยที่สุดเวลาคุณเริ่มลงมือจะทำสิ่งใหม่ ๆ ขึ้นมาเนี่ยคุณช่วยคิดถึงเขาใช่ไหมครับอย่างกรณีสมมติจะรื้อรถไฟฟ้าที่กำลังเข้ามาเนี่ยก็ยังมีคุยกันเรื่อยว่า คุณทำสถานีซึ่ง ให้คนที่เขาโดนไล่เนี่ยอย่างร้านแต่งงานเครื่องแต่งงานจีนจะโดนรื้อทั้งหมดเนี่ยครับ ถ้าเกิดทำสถานีใหม่เนี่ยให้เขามีโอกาสได้อยู่ร่วมตรงนี้ได้ไหมอันนั้นส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็แบบ ทำยังไงจะมีโอกาสที่คุณมองว่ามัน ที่เนี่ยเป็นที่แออัด เวลาคุณสร้างใหม่เนี่ย คุณจะสร้างให้แออัดกว่าเดิมหรือเปล่า คุณจะมาแก้ปัญหาความแออัดหรือเพิ่มความแออัดให้อย่างนี้นะครับ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ในตัวเยาวราชเองเนี่ยอยากให้เห็นอยากให้มองให้เห็นว่าเมื่อเยาวราชทุกวันนี้เหลืออะไรบ้างเป็นสัญลักษณ์ เหลือตึก7ชั้นที่ว่าเคยสูงสุดในประเทศไทย ตึก9ชั้นที่สูงที่สุดในประเทศไทย วันที่มีสิ่งปลูกสร้างเกิดขึ้นในเยาวราช ถ้าเราไปเราจะเห็นร้านทองทรงสวยๆอย่างเงี้ยนะครับ อาคารก่อสร้างเหล่านี้เนี่ยวันที่เขาสร้างเนี่ยเขาสร้างด้วยสิ่งที่สวยงามที่สุดที่ดีที่สุดในยุคนั้นพอวันนี้คุณมีโอกาสกลับมาทำอย่างที่ที่เดียวกันเนี่ยขอให้คุณคำนึงถึงตรงนี้ด้วยอย่าไปคิดแต่ว่าใช้พื้นที่ใช้สอยมากที่สุดยังไงนะครับประเด็นนี้ครับ
ครับคุณจุลภัสสรนะฮะเรื่องของการพัฒนาเมือง มองภูมิทัศน์ต่างๆมันต้องจัดเป็นรูปแบบเป็นอะไรนะแล้วก็มันจะมีเรื่องของผู้ค้าต่างๆอาจจะต้องไปเช่าที่ของหลวงหรือไปเช่าที่ของเอกชนแล้วก็ถูกขับไล่ความเป็นย่านมันจะสูญเสียไปกับสาเหตุนี้นะฮะ
มันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับของการเปลี่ยนแปลงของย่านการจัดภูมิทัศน์เนี่ยเราทำได้บางส่วนนะฮะเสน่ห์เนี่ยมันอยู่ของสังคมไทยนะเราก็จะเห็นว่าสังคมเหมือนการผสมผสานคนแต่ละกลุ่มแต่ละพวกเนี่ยซึ่งมาอยู่กันตั้งแต่บรรพบุรุษเนี่ยเขาก็จะมีแบบแผนของเขาเองนะครับคือเราการจะบริหารคนจำนวนมากให้อยู่ร่วมกันอย่างเป็นแบบแผนเดียวกันเนี่ยผมคิดว่าบางทีถ้าเราทำเป็นบล็อกเดียวกันหมดเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการทำลาย มรดกทางความคิดของคนจำนวนมากไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผม ได้ศึกษาดูจากหลายๆประเทศเนี่ยบางประเทศเขาก็มีการเก็บอดีต ของเขาให้มันเดินไปพร้อมกับปัจจุบันได้ ก็มีอยู่นะซึ่งบางทีเราการไปดูงานมาบ้างแล้วเนี่ยน่าจะลองมาปรับใช้กับบ้านเมืองเราบ้างก็ได้นะครับผมยังเห็นอย่างเช่นว่าบางทีเขาจะเอาตึกเก่าทำเป็นร้านกาแฟ หรือทำเป็นร้านขายของหรืออะไรก็ตามแต่นี่มันก็ยังพอทำได้แต่จริงๆแล้วถ้าจะทำก็ควรจะให้คนที่อยู่ในย่านดั้งเดิมเนี่ยให้เข้ามามีส่วนในการ เป็นเจ้าของร่วมด้วยหรือถึงแม้จะเป็นบ้านเขาเอง
อาจารย์ศรีศักดิ์ครับสองประเด็นนี้มันเป็นปัญหาสำคัญนะฮะในปัจจุบันแล้ว คนที่อยู่ในย่านก็ต้องย้ายออกจากย่านเพราะว่าพื้นที่เช่าหมดอายุก็ดีถูกภาครัฐไล่ออกไปจากย่านก็ดี
ไอ้นี่เป็นความชั่วร้ายของรัฐนะ ที่ไม่แคร์คนในท้องถิ่นเลย คุณก็ละเมิดสิทธิมนุษยชนเขาอยู่เป็นชุมชนมาช้านานคุณไปไล่รื้อเขาอะ
ครับ
แล้วคุณไปแทนที่โดยคนกลุ่มใหม่ และในความร่มจมของบ้านเมือง
แต่คนกลุ่มใหม่เขาถือกระเป๋าเจมส์บอนด์มาเนี่ยฮะ
มันทำให้กรุงเทพเนี่ยมันทำให้กรุงเทพเนี่ยกลายเป็นแหล่งใหม่สำหรับมนุษย์นานาชาติที่เข้ามามันขาดความเป็นกรุงเทพนะเพราะฉะนั้นการจะ
อืม
อนุรักษ์อะไรก็ต้องมองว่าท้องถิ่นใดท้องถิ่นหนึ่งเนี่ยเขามีรากเหง้าเขาอยู่นะถ้าเขาเล่าได้เขามี ความรู้ต้องให้ความร่วมมือเขานะแต่ท้องถิ่นไหนที่เขาไม่มีควรว่าอีกทีหนึ่งผมคิดว่าในกรุงเทพมันมีปัญหาอย่างนี้นะมันไม่เท่ากันเพราะว่ากรุงเทพเนี่ยคนในท้องถิ่นมีความรู้ไม่เท่ากัน
อืม อืม
บางท้องถิ่นเขารักย่านของเขาบางถิ่นเขาไม่รักอันนั้นไม่ว่ากันใช่ไหมฮะแต่รัฐต้องทำความเข้าใจตรงนั้นแต่ไม่ใช่ไปทำลายท้องถิ่นเก่าแบบไล่เข้าไปใช้อย่างทรัพย์สินพระมหากษัตริย์พระคลังข้างที่เนี่ยทำนะฮะหรือวัดวารามที่ทำเนี่ยนะฮะ อันนี้กำลังอันตรายนะ
ใช่
เพราะฉะนั้นมันไม่มันทำลายรากเหง้าทางสังคมในการจะอนุรักษ์เนี่ยต้องพัฒนาต้องด้วยความร่วมมือจากคนใน นะคนในเขาจะแม้ทั้งร้านค้าของเขาเนี่ยนะฮะเขาต้องรักษารูปแบบไว้ใช่ไหมแล้วก็ไออาชีพไว้เพื่อให้รู้ว่ามันมีอัตลักษณ์อยู่
ครับ อืมจะได้ถ่ายทอดชั่วอายุคนต่อไป
นะ ฮะแต่ว่าที่อนุรักษ์แบบนี้สมัยเนี่ยที่กรุงเทพกำลังทำอยู่เนี่ยไล่คนเก่าออกไปแล้วแทนด้วยคนใหม่
อืม
นะมีเงินเท่าไหร่ก็ จะซื้อได้เวลานี้มันซื้อกรุงเทพนะไม่ใช่ซื้อ มันซื้ออะไรก็ไม่รู้อันนี้อันตรายครับทั้งที่เราเคลื่อนไหวเนี่ยต้องเคลื่อนไหวเพื่อ ปลุกสำนึกคนที่อยู่ในท้องถิ่นนะแล้วก็ช่วยกันทำพวกคุณไม่ต้องทำ เปลี่ยนทั้งย่านหรอกเอาแต่จุดเล็กๆของย่านที่คนมีสำนึกทำไว้แค่นั้นนะ สร้างประวัติศาสตร์สังคมไว้นะว่าท้องถิ่นเนี่ยมีใครอยู่บ้างกี่เหล่ากี่ตระกูลนะเขามีรากเหง้ายังไงเขามีเกียรติภูมิยังไงอันนั้นต้องทำนะแล้วเสร็จแล้ว คนรุ่นหลังที่ไม่เข้าใจคุณจะขายตระกูลคุณก็เอาสิ
อย่างที่อาจารย์ศรีศักดิ์ท่านบอกไว้แล้วว่า เราก็ไม่ควรจะไปไล่รื้อคนเก่าออกไปใช่ไหมถ้าเกิดจะทำก็ควรจะให้เขาได้อยู่ในบริเวณย่านใกล้เคียงอย่างน้อยบุคคลเหล่านี้คือทรัพยากรบุคคล คือเรามองดูว่าทรัพยากรนั้นมัวแต่มองแต่ชิ้นของไม่พอรวมทั้งคนด้วยเพราะบางทีเนี่ยแต่ละเขตแต่ละพื้นที่ก็ยังไม่รู้จักเลยว่าคนที่อยู่ในเขตของคุณเองเนี่ยใครควรจะเป็นผู้ที่ ควรจะรักษาท่านไว้ดูแลท่านไว้นะครับแล้วก็สืบค้นความรู้จากท่านไว้ปรากฏว่าเราปล่อยอย่างนี้ไปหมดเลยจนกระทั่งบางทีจะถามเรื่องสักเรื่องหนึ่งไม่รู้จะถามใครแล้วฮะเป็นอย่างนี้ครับ
เพราะว่าคนย้ายออกไปหมดแล้ว
คนไปหมดแล้วครับ
ครับอาจารย์ศรีศักดิ์ครับคนในจะมีวิธีการในการต่อรองกับอำนาจที่มา ขับไล่ผลักดันเขาออกจากย่านเขายังไง
อันเนี้ยมันอยู่ที่คนในเนี่ยนะฮะ จะต้องสนใจไหมมันยากนะแต่คนในที่มีความรู้เขาเริ่มเห็นนะ แต่ว่าอย่าไปโลภมากว่าจะต้องเปลี่ยนให้ทุกอย่างเป็นอย่างนั้นเอาที่ตัวทำได้ก่อน
ครับ
ครอบครัวชุมชนตั้งแต่สุดก่อนแล้วมันจะเป็นตัวอย่างเราเก็บหลักฐานไว้นะคุณต้องเก็บหลักฐานไว้เพราะในอนาคตมันหวนกลับมานะแล้วมารื้อฟื้นใหม่มันจะได้สร้างในถูก
ครับ
ยกตัวอย่างในกำแพงเมืองเชียงใหม่เนี่ยเสือกรื้อเข้าไปเดี๋ยวนี้สร้างใหม่ก็ไม่เหมือนเก่า
ครับ
ใช่ไหมนี่คือตัวอย่างที่ว่าเพราะไม่เรียนรู้อดีต
ผมโดนเจ้าหน้าที่เขตมาขอข้อมูลอยู่บ่อยครั้งนะฮะโทรมาถามก็มีแล้วก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมคุณอยู่ในเขตของคุณเองทำไมคุณไม่รู้เรื่องราวนะก็จะพยายามจะมาเอาข้อมูลสำเร็จรูปนะครับแต่ผมมองดูว่าการที่
อืม
ภาครัฐและภาคประชาสังคมเนี่ยก็ควรจะต้องเดินทางไปพร้อมๆกันด้วยคือภาครัฐเองในฐานะที่เขามีหน้าที่ในการทำแต่เมืองเราชอบโยนหน้าที่ทั้งหมดไปให้รัฐทำหมดอันนี้ผมก็เห็นใจเขาเหมือนกันนะครับเพราะว่าหน้าที่เขาก็เยอะแต่เพียงแต่ว่าผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบจริงๆแล้วนี่คือมรดกของประเทศของสังคมของโลกด้วยซ้ำซึ่งคนทุกคนเป็นเจ้าของหมดนะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำให้ของเหล่านี้อยู่เนี่ยเราอย่าโทษว่าเป็นหน้าที่ของใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเราโทษว่ามันเป็นหน้าที่ของเราทุกๆคนนะครับแล้วถ้าเกิดว่าปัญหาไหนเกิดทุกคนกระทบหมดแหละนะเพราะฉะนั้นเราทำในส่วนที่เราสามารถทำได้เราไอ้การต่อสู้ของเราเนี่ยเราก็อย่าทำในเชิงลักษณะของความก้าวร้าวคุยกันดีๆ
ครับ
แล้วผมว่าทุกคนอยากจะฟังกันดีๆไม่มีใครชอบถูกว่านะเพราะฉะนั้นเราอยากจะให้ทุกอย่างมันดีขึ้นเราก็ช่วยกันทำแล้วทุกอย่างมันก็จะสำเร็จมองอย่างนี้ครับ
ครับก็สรุปว่าย่านยังมีความสำคัญกับสังคมไทยนะครับ
คุณเรียนประวัติศาสตร์กรุงเทพแบบนี้คุณเห็นแต่สิ่งก่อสร้างนะแต่คุณไม่เห็นคนนะ
มาก อืมอืม
ใช่ไหมสิ่งที่เรา
ย่านคือคน
ต้องคน ประวัติศาสตร์ของสังคมเราต้องเห็นคนเราต้องเห็นคนกรุงเทพเดี๋ยวนี้คนเรียนประวัติศาสตร์กรุงเทพเห็นคนกรุงเทพไหม
อืม
ไม่เห็นหรอก
อืมครับครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณแขกรับเชิญทั้ง3ท่านมากนะครับอาจารย์ศรีศักดิ์นะครับคุณจุลพัฒน์สอนนะครับคุณสมชัยนะฮะก็คุณผู้ชมที่รับชมอยู่ก็คงจะพอที่จะได้เห็นภาพนะฮะก็ชัดเจนว่าความเป็นย่านมีความเกี่ยวพันกับชีวิตวิถีชีวิตวัฒนธรรมความเป็นคนที่อยู่ในย่านนะครับถ้าเกิดว่ามีการสูญหายไปจากสังคมเมืองเนี่ยนะก็แสดงว่าคนก็ต้องหายไปใช่ไหมอาจารย์ นะแล้วก็ประวัติศาสตร์หลายส่วนที่หายไปนะครับเพราะฉะนั้นท่านไหนที่อยู่ในท้องถิ่นและกำลังรู้สึกว่าความเป็นย่านของตัวเองกำลังหายไปหรือว่าถูกภาครัฐภาคส่วนต่างๆที่มาทำลายความเป็นย่านก็อาจารย์ศรีศักดิ์แล้วก็อีกทั้งสองท่านก็ได้แนะนำแล้วนะครับ มันต้องเข้มแข็งจากภายในด้วยคนนอกเนี่ยจะทำหน้าที่ได้ก็เพียงแค่การเสริมแรงแค่นั้นในการช่วยเหลือว่าเอ๊ะจะทำไงแต่มันต้องเกิดจากจิตสำนึกเพื่อแผ่นดินเกิดของตัวเองที่เกิดจากภายในนะครับวันนี้พอเพียงเพื่อแผ่นดินเกิดก็คงจะหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้กลับมาพบกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
ช่วยเหลือ ใช่ใช่
หัวใจของความเป็นเมืองนั้นอยู่ที่ย่าน ซึ่งประกอบด้วยความหลากหลายของบ้านและชุมชน ที่แม้จะมีความแตกต่างในเผ่าพันธุ์ประเพณีแต่ก็มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันและมีสำนึกร่วมของความเป็นคนถิ่นเดียวกัน แต่ละย่านเมื่อเกิดขึ้นผู้อยู่อาศัยย่อมต้องการสิ่งอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวันจึงเกิดตลาดในการแลกเปลี่ยนซื้อขายโดยระยะแรกอาจเกิดขึ้นเพื่อตอบสนองคนในถิ่นนั้นๆ แต่เมื่อบ้านเมืองพัฒนาขยายตัวมากขึ้นการเดินทางสัญจรไปมาหาสู่เป็นไปอย่างรวดเร็ว ตลาดหรือย่านการค้าของแต่ละถิ่น อาจเติบโตตอบสนองไม่เพียงคนในแต่ยังสนองต่อคนต่างถิ่นได้ ทว่าในทางกลับกันก็มีไม่น้อยที่ต้องเงียบเหงาทรุดโทรมลงเพราะปัจจัยของการขยายเมืองทำให้เกิดศูนย์กลางธุรกิจใหม่ตามหย่อมย่านที่ขยายตัวออกไป มหานครกรุงเทพก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน ย่านการค้าเก่าแก่หลายแห่งยังคงดำรงสืบเนื่องต่อมาโดยมีการปรับตัวให้สอดคล้องกับสังคมที่เปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็นย่านสำเพ็ง บางลำพู นางเลิ้ง ขณะที่ตลาดพลูอาจจะซบเซาลง แต่ยังสามารถใช้ต้นทุนเดิมที่มีอยู่ให้กลายเป็นแหล่งอาหาร ต่างจากย่านการค้าวังบูรพา ที่ไม่อาจฟื้นสภาพให้กลับมาคึกคักได้อีก แม้จะมีความพยายามในการปรับตัวเปิดห้างสรรพสินค้าขึ้นใหม่หลายครั้งแล้วก็ตาม